นักกอล์ฟเรานะครับไม่ต่างอะไรกับนักกายกรรมนะครับนักกายกรรมที่เดินบนเช็ดเส้นด้ายเส้นเชือกเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ไม้ในการที่จะเลี้ยง balance นะครับนักกอล์ฟเรานะครับก็ใช้ไม้กอล์ฟในการที่จะช่วยรักษา balance ไม่ต่างอะไรกับนักนักกายกรรมนะครับนักกอล์ฟคนไม่น้อยนะครับ เมื่อจดลูกนะครับอยู่ที่ ปลายเท้ามากเกินไปนะครับไม่สามารถปลายกว่านี้ได้อีกแล้วนะครับนักกอล์ฟก็จะใช้ไม้กอล์ฟนะครับในการที่จะสวิงเพื่อจะรักษา balance นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องใช้ไม้กอล์ฟยกตัวขึ้นมาเพื่อจะรักษา balance นะครับเช่นเดียวกันนักกอล์ฟอยู่ส้นๆมากๆนะครับไม่สามารถเข้าไปข้างในได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับเพื่อใช้ ไม้กอล์ฟในการที่จะช่วย balance ด้วยการที่สวิงไม้กอล์ฟเข้าไปข้างในรักษา balance ของตัวเองเพราะฉะนั้นการที่จะเรียนรู้และการรักษาสมดุลหรือ balance เป็น key สำคัญนะครับอย่ามองเพียงแค่ว่ายืนจบสวิงนะครับและนับหนึ่ง สอง สามจบสวิงได้เป็นการรักษา balance ที่ดีซึ่งจริงๆแล้ว เราพูดถึงถ้าเกิดว่ามีการเซล้มระหว่างสวิงนี่เป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะการที่จะหนักมากๆแล้วนะครับในความเป็นจริงแล้วการขยับขึ้น ในระดับหนึ่งนะครับขณะสวิงไม่ต้องถึงขนาดเสีย balance ยืนไม่อยู่ก็ถือเป็นการเสีย balance ในระดับหนึ่งแล้วนะครับท่านนักกอล์ฟต้องไม่ลืมนะครับว่าเราต้องการใช้พื้นในการที่จะสวิงไม้กอล์ฟนะครับไม้กอล์ฟจะถูกสร้างความเร็วได้ก็ต่อเมื่อเราใช้พื้นในการที่จะสร้างความเร็วให้ท่านลองยืนนะครับ ทำท่าจดลูกนะครับกดพื้นให้แน่นนะครับแล้วก็กดไปที่ปลายเท้ามากขึ้นนะครับกดให้แน่นนะครับแล้วกดไปที่พื้นไว้ที่ปลายเท้านะครับเมื่อสวิงไม้กอล์ฟท่านจะเห็นว่าท่านไม่สามารถยืนอยู่ได้เช่นเดียวกันกดแน่นไปที่ส้นเท้านะพยายามจะใช้พื้นนะครับ backswing ก็ยืนอยู่ไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมันพิสูจน์ได้ว่าถ้าเราไม่สามารถจัดศูนย์ถ่วงหรือ balance ของเราให้ดีตั้งแต่เริ่มต้นเราจะไม่ใช้พื้นนะครับเราจะเหมือนกับแค่ย่องย่องอยู่บนพื้นเท่านั้นเองนะครับแต่เราจะใช้พื้นไม่ได้เต็มที่เพราะใช้แล้วก็จะล้มใช้แล้วก็จะล้มเพราะฉะนั้นการรักษาสมดุลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นการจดลูกเป็น key สำคัญในการที่จะสร้างพลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามมันนะครับอุปกรณ์ที่ดีที่สุดอันหนึ่งนะครับ และง่ายที่สุดที่จะช่วยท่านนักกอล์ฟรู้สึกได้ถึง balance นะครับและความสามารถในการที่จะใช้พื้นนะครับก็คือท่อแอร์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางมาสักนิ้วหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆนะครับท่านจะวางมันลงไปนะครับ แล้วเข้าจดเท้านะครับบริเวณช่วงว่างของเท้าเนี่ยนะครับ เพื่อจะให้ ยางหยุ่นๆเนี่ยอยู่ระหว่างส้นเท้ากับปลายเท้านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้ทั้งส้นเท้าของปลายเท้าของท่านนะครับลอยขึ้นจากพื้นนะครับเราจำเป็นที่ต้องออกแรงกดมันถ้าท่านรู้สึกว่าส้นเท้าลอยมาก ส้นเท้าติดมากเกินไปปลายเท้าลอยมากเกินไปท่านเสีย balance แล้วนะครับถ้าเกิดว่าส้นเท้าลอยปลายเท้าติดก็จะเสีย balance เช่นกันที่เราต้องการคือตรงกลางนะครับเหมือนกับมันจะลอยๆนิดๆแล้วเอาต้องเราต้องออกแรงกดมันนะครับ ขอให้แค่ยืนท่าจดลูกนะครับรู้สึกกดมันได้ท่านรู้สึกถึงความเป็นนักกีฬาอย่างเต็มที่นะครับยังไม่ทันเริ่มสวิงไม้กอล์ฟจะรู้สึกถึงมีความตึงเล็กน้อยนะครับซึ่งเป็นความตึงที่ดีนะครับอย่าลืมท่าจดลูกที่ดี คำว่าสบายในการจดลูกไม่ใช่สบายแบบยืนกินกาแฟกับเพื่อนนะครับแต่เป็นสบายในเชิงของกีฬาที่พร้อมที่จะออกแรงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอาการตึงนิดๆนะครับเหมือนกับคำว่ากระชับนิดๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆที่เราจะรู้สึกถึงการใช้พื้นที่ถูกต้องและเมื่อเราใช้พื้นที่ถูกต้องนะครับเราจะสามารถใช้พื้นในการที่จะสร้างความเร็วของไม้กอล์ฟได้เพราะฉะนั้นนะครับลองตรวจสอบดูนะครับว่าท่านเป็นนักกอล์ฟคนหนึ่งที่เป็นนักกายกรรมหรือเปล่าที่เอาไม้กอล์ฟช่วย balance ตัวเองนะครับถ้าใช่นะครับลองหาท่อแอร์เล็กๆอย่างนี้นะครับมายืนนะครับท่านรู้สึกถึงกำลังที่เราเริ่มต้นแต่ไม้กอล์ฟยังไม่เริ่มสวิงครับลองดูครับ